ผมจะช่วยชาวอิสราเอลได้ยังไง ดูผมสิครับ วงตระกูลของผมก็เล็กที่สุดในตระกูลมนัสเส แถมผมยังไม่ได้โดดเด่นอะไร ในบ้านของพ่อด้วย
เอาตัวลูกชายของคุณออกมา เขาต้องตายเพราะเขาทำลายแท่นบูชาพระบาอัลและโค่นเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆแท่นนั้น จะมาปกป้องพระบาอัลกันหรือ จะมาช่วยพระนั้นหรือไง ใครปกป้องพระบาอัลจะต้องถูกประหารชีวิตในเช้าวันนี้ ถ้าพระบาอัลเป็นพระเจ้าก็ให้เขาปกป้องตัวเองสิ เพราะมีคนมาทำลายแท่นของเขา
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วหลังจากที่ยาเอลได้สังหารสิเซราผู้นำทัพของกษัตริย์ยาบินตายแล้วในวันนั้นเดโบราและบารักก็ได้ร่วมกันร้องเพลงซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้ก็จะมีใจความสรรเสริญพระยะโฮวาและยกย่องยาเอลที่ฆ่าสิเซราตายทำให้ชาวอิสราเอลมีชัยชนะอีกครั้งหนึ่งลุงทุ่งก็ยังคงร้องเพลงไม่เป็นนะครับ ได้แต่อ่านให้ฟังในวิดีโอนี้ลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลจะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ ผู้วินิจฉัยบทที่หก แต่ชาวอิสราเอลทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาอีกพระยะโฮวาจึงมอบพวกเขาไว้ในมือของชาวมีเดียนเจ็ดปีชาวอิสราเอลถูกชาวมีเดียนกดขี่พวกเขาจึงทำที่ซ่อนต่างๆไว้ตามภูเขาในถ้ำและในที่ที่เข้าถึงได้ยากเพราะกลัวชาวมีเดียนพอชาวอิสราเอลหว่านพืชชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็จะมาโจมตีพวกเขาตั้งค่ายโจมตีชาวอิสราเอลและทำลายพืชผลในไร่นาตลอดทางจนถึงเมืองกาซาพวกเขาไม่เหลืออะไรไว้ให้ชาวอิสราเอลกินเลยแม้แต่แกะวัวและลาก็ไม่เหลือไว้เพราะพวกเขาจะมาพร้อมฝูงสัตว์และเต็นท์จำนวนมากเหมือนฝูงตั๊กแตนไม่สามารถนับจำนวนพวกเขาและอูฐของพวกเขาได้พวกเขาจะเข้ามาเพื่อทำลายแผ่นดินชาวมีเดียนทำให้ชาวอิสราเอลยากจนข้นแค้นอย่างหนักพวกเขาจึงร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาพอชาวอิสราเอลร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาเพราะชาวมีเดียนพระยะโฮวาก็ส่งผู้พยากรณ์คนหนึ่งมาหาพวกเขาผู้พยากรณ์คนนั้นบอกพวกเขาว่า
พระยะโฮวาพระเจ้าของอิสราเอลบอกไว้อย่างนี้ เราพาพวกเจ้าออกมาจากอียิปต์พาพวกเจ้าออกจากดินแดนของการเป็นทาสเราช่วยพวกเจ้าให้รอดจากเงื้อมมือของชาวอียิปต์จากเงื้อมมือของพวกคนที่กดขี่เราขับไล่พวกเขาไปต่อหน้าพวกเจ้า และยกแผ่นดินของพวกเขาให้เจ้า เรายังบอกพวกเจ้าอีกว่าเราคือยะโฮวาพระเจ้าของเจ้า อย่าไปกลัวพระต่างๆของชาวอาโมไร ในแผ่นดินที่พวกเจ้าอาศัยอยู่นี้แต่พวกเจ้าไม่เชื่อฟังเรา
ต่อมาทูตสวรรค์ของพระยะโฮวามานั่งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในเมืองโอฟราซึ่งเป็นต้นไม้ของโยอาชคนในเชื้อสายของอาบีเอเชอร์ตอนนั้นกิเดโอนลูกชายของเขากำลังนวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่นเพื่อไม่ให้ชาวมีเดียนเห็นทูตสวรรค์ของพระยะโฮวามาหากิเดโอนและพูดว่า
พระยะโฮวาอยู่กับคุณ ซึ่งเป็นนักรบที่เก่งกล้า
กิเดโอนก็พูดว่า
ท่านครับถ้าพระยะโฮวาอยู่กับพวกเรา แล้วทำไมพวกเราถึงเจอกับเรื่องแบบนี้ครับผมไม่เห็นว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์อะไรเหมือนอย่างที่บรรพบุรุษเล่าให้ฟังว่าพระยะโฮวาพาพวกเราออกมาจากอียิปต์ตอนนี้พระยะโฮวาทิ้งพวกเราแล้วและมอบพวกเราไว้ในมือของชาวมีเดียน
พระยะโฮวาก็มองหน้าเขาและพูดว่า
ขอให้เข้มแข็งขึ้น และไปเถิดเจ้าจะช่วยชาวอิสราเอลให้รอดจากเงื้อมมือของชาวมีเดียนได้เพราะเราเป็นผู้ส่งเจ้าไป
เขาก็บอกว่า
พระยะโฮวาครับผมจะช่วยชาวอิสราเอลได้ยังไง ดูผมสิครับวงตระกูลของผมก็เล็กที่สุดในตระกูลมนัสเส แถมผมยังไม่ได้โดดเด่นอะไรในบ้านของพ่อด้วย
แต่พระยะโฮวาพูดกับเขาว่า
เจ้าจะฆ่าฟันชาวมีเดียนเหมือนพวกเขามีคนเดียวเพราะเราจะอยู่กับเจ้า
แล้วเขาก็พูดกับพระเจ้าว่า
ตอนนี้ถ้าพระองค์พอใจผมโปรดให้ผมเห็นหลักฐานว่าเป็นพระองค์จริงๆที่กำลังพูดกับผมอยู่ขออย่าไปไหนจนกว่าผมจะกลับมาพร้อมกับเครื่องบูชาที่เอามาถวายพระองค์
พระเจ้าก็พูดว่า
เราจะอยู่ที่นี่จนกว่าเจ้าจะกลับมา
กิเดโอนก็เข้าไปในบ้านเอาลูกแพะตัวหนึ่งมาทำอาหารและเอาแป้งหนึ่งเอฟามาทำขนมปังไม่ใส่เชื้อเขาเอาเนื้อแพะใส่กระจาดเอาน้ำแกงใส่หม้อแล้วนำของต่างๆนั้นมาให้พระเจ้าที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเที่ยงแท้ก็พูดกับเขาว่า
ให้เอาเนื้อเพ กับขนมปังไม่ใส่เชื้อไปวางไว้บนหินก้อนใหญ่ ที่อยู่ตรงนั้น และเทน้ำแกงลงไป
เขาก็ทำตามทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาก็ยื่นปลายไม้เท้าไปแตะเนื้อแพะกับขนมปังไม่ใส่เชื้อแล้วก็มีเปลวไฟลุกจากหินนั้นเผาเนื้อแพะกับขนมปังไม่ใส่เชื้อจนหมดแล้วทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาก็หายตัวไปกิเดโอนก็รู้ว่าคนนั้นคือทูตสวรรค์ของพระยะโฮวากิเดโอนจึงพูดขึ้นว่า
พระยะโฮวาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผมเห็นทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาผมต้องตายแน่ๆ
แต่พระยะโฮวาพูดกับเขาว่า
ใจเย็นเย็น ไม่ต้องกลัวเจ้าจะไม่ตาย
กิเดโอนสร้างแท่นบูชาให้พระยะโฮวาที่นั่นและเรียกแท่นนั้นว่ายะโฮวาชาโลมจนถึงวันนี้แท่นนั้นยังอยู่ในเมืองโอฟราซึ่งเป็นของคนในเชื้อสายของอาบีเอเชอร์ ในคืนนั้นพระยะโฮวาพูดกับเขาว่า
ไปเอาวัวหนุ่มอายุเจ็ดปีที่เป็นของพ่อเจ้ามา และทำลายแท่นบูชาพระบาอัล ที่เป็นของพ่อเจ้า และโค่นเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างข้างแท่นนั้น จากนั้นเจ้าต้องสร้างแท่นบูชา ให้พระยะโฮวาพระเจ้าบนป้อมนี้โดยเอาหิน มาวางเรียงกัน แล้วเอาวัวหนุ่มตัวนั้น ไปถวายเป็นเครื่องบูชาเผา ให้ใช้เสาศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าโค่นลงมานั้นเป็นฟืน
กิเดโอนก็พาผู้ชายสิบคนที่เป็นคนรับใช้ของเขาไปทำตามที่พระยะโฮวาสั่งแต่เขาไม่กล้าทำตอนกลางวันเพราะกลัวคนในครอบครัวของพ่อและชาวเมืองเห็นเขาจึงทำในตอนกลางคืนพอชาวเมืองตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็เห็นแท่นบูชาพระบาอัลถูกทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆแท่นถูกโค่นและมีวัวหนุ่มถูกเผาถวายอยู่บนแท่นบูชาที่เพิ่งสร้างขึ้นด้วยพวกเขาถามกันว่า
ใครเป็นคนท
หลังจากสืบถามดูแล้วพวกเขาก็บอกว่า
กิเดโอนลูกชายของโยอาชเป็นคนทำ
ชาวเมืองก็พูดกับโยอาชว่า
เอาตัวลูกชายของคุณออกมา เขาต้องตายเพราะเขาทำลายแท่นบูชาพระบาอันและโค่นเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆแท่นนั้น
โยอาชก็พูดกับพวกคนที่มาล้อมเขาว่า
จะมาปกป้องพระบาอันกันหรือจะมาช่วยพระนั้นหรือไงใครปกป้องพระบาอันจะต้องถูกประหารชีวิตในเช้าวันนี้ถ้าพระบาอันเป็นพระเจ้าก็ให้เขาปกป้องตัวเองสิเพราะมีคนมาทำลายแท่นของเขา
ในวันนั้นโยอาชเรียกกิเดโอนว่าเยรูบบาอันเขาพูดว่า
ให้พระบาอันปกป้องตัวเองสิเพราะมีคนมาทำลายแท่นของเขา
ชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็ผนึกกำลังกันและข้ามแม่น้ำเข้ามาตั้งค่ายในหุบเขายิสราเอลพลังของพระยะโฮวาลงมาบนกิเดโอนเขาก็เป่าแตรเขาสัตว์และคนในเชื้อสายของอาบีเอเชอร์ก็รวมตัวกันตามเขาไปเขาใช้คนส่งข่าวไปบอกทั่วตระกูลมนัสเส คนในตระกูลนั้นก็รวมตัวกันตามเขาไป เขายังใช้คนส่งข่าวไปบอกทั่วตระกูลอาเชอร์ตระกูลเซบูลุนและตระกูลนาฟทาลีด้วยและคนพวกนั้นก็ขึ้นมาหากิเดโอนกิเดโอนถามพระเจ้าเที่ยงแท้ว่า
ถ้าพระองค์จะใช้ผมให้ช่วยชาวอิสราเอลตามที่พระองค์สัญญาผมจะวางขนแกะไว้บนลานนวดข้าวถ้ามีน้ำค้างเฉพาะที่ขนแกะแต่พื้นดินรอบๆนั้นแห้งอยู่ก็แสดงว่าพระองค์จะใช้ผมให้ช่วยชาวอิสราเอลจริงๆตามที่พระองค์สัญญา
แล้วก็เป็นอย่างนั้นพอเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นและบิดขนแกะก็มีน้ำค้างไหลออกมาจากขนแกะจนเต็มชามใบใหญ่แต่กิเดโอนพูดกับพระเจ้าเที่ยงแท้ว่า
ขอพระองค์อย่าเพิ่งโกรธเลย ผมขออีกสักครั้ง โปรดให้ผมทดสอบด้วยขนแกะอีกแค่ครั้งเดียว ครั้งนี้ขอให้ขนแกะแห้ง แต่ที่พื้นดินรอบๆมีน้ำค้าง
คืนนั้นพระเจ้าก็ทำตามที่เขาขอคือให้ขนแกะแห้งแต่ที่พื้นดินรอบรอบมีน้ำค้าง มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับแต่ชาวอิสราเอลก็ยังคงทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาพระองค์จึงมอบพวกเขาไว้ในมือของชาวมีเดียนเจ็ดปีชาวอิสราเอลถูกกดขี่พวกเขายากจนข้นแค้นอย่างหนักจึงร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาพระองค์จึงส่งผู้พยากรณ์มาหาพวกเขาทูตสวรรค์ของพระยะโฮวามาหากิเดโอนและให้กิเดโอนเป็นคนไปช่วยเหลือชาวอิสราเอลซึ่งกิเดโอนก็บอกว่าเขาเป็นคนที่เล็กที่สุดในตระกูลมนัสเสและก็ยังไม่ใช่คนที่โดดเด่นอะไรในบ้านของพ่อด้วยแต่ทูตสวรรค์ก็บอกเขาว่าให้เอาเนื้อแพะเอาขนมปังไม่ใส่เชื้อไปวางบนหินก้อนใหญ่และเทน้ำแกงลงไปแล้วก็มีเปลวไฟลุกจากหินนั้นเผาเนื้อแพะกับขนมปังไม่ใส่เชื้อจนหมดกิเดโอนก็รู้ว่าคนนั้นคือทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาเขาจึงไปโค่นเสาศักดิ์สิทธิ์และทำลายแท่นบูชาพระบาอัลในตอนกลางคืนชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อยู่ทางตะวันออกก็ผนึกกำลังกันข้ามแม่น้ำมาตั้งค่ายในหุบเขายิสราเอลในขณะที่คนในตระกูลมนัสเสก็รวมตัวกันและส่งข่าวไปบอกตระกูลอาเชอร์ตระกูลเซบูลุนและตระกูลนัฟทาลีคนพวกนั้นก็ขึ้นมาหากิเดโอนตอนนั้นพ่อของกิเดโอนก็ได้เรียกชื่อเขาใหม่ว่าเยรูบบาอัน นี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ หลังจากที่ยาเอลได้สังหารสิเซราผู้นำทัพของกษัตริย์ยาริน ผู้นำทัพของกษัตริย์ยาบินตายแล้วในวันนั้นเดโบราและบารักก็ได้ร่วมกันร้องเพลงซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้ พอชาวอิสราเอลหว่านพืชชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อาศัย และพวกที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็จะมาโจมตีพวกเขาตั้งค่ายโจมตีชาวอิสราเอล เราช่วยพวกเจ้าให้รอดจากเงื้อมมือของชาวอียิปต์จากเงื้อมมือของพวกคนที่กดขี่เราขับไล่พวกเจ้าไปต่อหน้าพวกเจ้า เราขับไล่พวกเขาไปต่อหน้าพวกเจ้า และยกแผ่นดินของพวกเขาให้เจ้า และไปเถอะเจ้าจะช่วยชาวอิสราเอลให้รอดพ้น ให้รอดจากเงื้อมมือของชาวมีเดียนได้ แล้วก็มีเปลวไฟลุกจากหินนั้นเผาเนื้อแพะกับขนมปังไม่ใส่เชื้อจนหมดแล้วทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาก็หายไป แล้วทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาก็หายตัวไปกิเดโอนก็รู้ว่าคนนั้นคือทูตสวรรค์ของพระยะโฮวา กิเดโอนสร้างแท่นบูชาให้พระยะโฮวาที่นั่นและเรียกที่นั่นว่า และเรียกแท่นนั้น อุ้ยและเรียกแท่นนั้นว่ายะโฮวาชาโลมจนถึงวันนี้แท่นนั้นยังอยู่ในเมืองโอฟรา ถ้าพระองค์จะใช้ผมให้ช่วยชาวอิสราเอลตามที่พระองค์สัญญาผมจะวางขนแกะไว้ที่ลานนวดข้าว ผมจะวางขนแกะไว้บนลานนวดข้าวถ้ามีน้ำค้างเฉพาะที่ขนแกะแต่พื้นดินรอบๆนั้นแห้งอยู่ พอเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นและบิดขนแกะก็มีน้ำค้างไหลออกมาจนขน จากขนจากขนแกะ ก็มีน้ำค้างไหลออกมาจากขนแกะจนเต็มชามใบใหญ่แต่กิเดโอนพูดกับพระเจ้าเที่ยงแท้ว่า มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับแต่ชาวอิสราเอลก็ยังทำ แต่ชาวอิสราเอลก็ยังทำ ช่วย แต่ชาวอิสราเอลก็ยังคงทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาพระองค์จึงมอบพวกเขาไว้ในมือของชาวมีเดียนเจ็ดปี แต่ทูตสวรรค์ก็บอกเขาว่าให้เอาเนื้อแพะเอาขนมปังไม่ใส่เชื้อและเทน้ำแกงลงไปแล้วก็มีเปลวไฟลุกจากหินกัน แล้วก็มีเปลวไฟลุกจากหินนั้นเผาเนื้อแพะกับขนมปังไม่ใส่เชื้อจนหมดกิเดโอนก็รู้ว่าคนนั้นคือทูตสวรรค์ของพระยะโฮวา ในตอนกลางคืนชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อยู่ทางตะวันออกก็ผนึกกำลังกันข้ามแม่น้ำมาเพื่อ ข้ามแม่น้ำมาตั้งค่ายในหุบเขายิสราเอลในขณะที่คนในตระกูลมนัสเสก็รวมตัวกันและส่งข่าวไปบอกตระกูลอาเชอร์ตระกูลเซบูรุน และส่งข่าวไปบอกตระกูลอาเชอร์ตระกูลเซบูลุนและตระกูลนัฟทาลี
Wow.